สวัสดีค่ะพ่อพ่อเซียนนาข่า เงียบเดี๋ยว
เออหวัดดีเวลา
จ้ะ
เนี่ยได้ยินบ่
สัญญาณมันซาบ่ <laughs> เอา แนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงนะว่าได้ยินเสียงชัดบ่ทางไหน
ได้ยินอยู่เด้
อ่ะเอาชัดอยู่เนาะสันเนาะ
มัน อาจจะเป็นสัญญาณทางปุ่นล่ะ
บ่เอาสลับสัญญาณก่อนแป๊บนึงเนาะค่ะ อ่ะ คันสัญญาณบ่นั่นก็สลับสัญญาณ สลับดีบัดนี้ สลับแล้วเป็นไงบ่ชัดบ่บัดนี้
เออ
ชัดเนาะ
ครับ ได้ยินละ
อืม
อืม
เอาบัดนี้สิตามแนวทางเพื่อนบ้านเนาะค่ะอ่า ลาวเนาะของพ่อเนาะ อ่างวดที่ผ่านมานี่เลขเพิ่นออกเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะสามตัวเจ็ดแปดเก้าสองตัวเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะหลักร้อยหกกับเจ็ดเข้าที่เจ็ดตรงๆเนาะค่ะพ่อเนาะ
อืม
มานี่เลขจับคู่เพิ่นมาเบิ้ลเนาะเบิ้ลนี่คือว่าบ่จับอยู่แล้วเนาะค่ะก็เลยกลายเป็นว่า ก็เลยเป็นเหลือเลขทางเดียว ก็ถือว่าเข้าแต่หลักร้อยเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะตามตอนเนาะค่ะตามใบหลักร้อยแม่นๆเนาะค่ะของพ่อนี่ นี่ หลักร้อยเขาดีอยู่ สิตามต่อเนาะบัดนี้ ของพ่อเซียนนาข่าเฮ็ดแล้วล่ะแม่นบ่พ่อ
เฮ็ดแล้วแล้ว
จ้ะ เฮ็ดแล้วแล้วซั่นงวดนี้เฮ็ดเร็วอยู่เนาะ เฮ็ดไว้เร็วเติบอยู่ เอ้า ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่พ่อ
บ่แม่โจ
บ่ฝันติ
อืมบ่ฝันเลย
เอาซั่นนะ วันที่อ่างวดที่เก้าเนาะค่ะ พ่อเซียนนาข่า พุทธศักราชใหม่แล้ว นาคาเนาะค่ะ ลาวเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ด มกราคมหกเก้าเนาะ ตรงกับวัน วันพุธเนาะค่ะ บ่ได้ไปอัน พิเศษบอกว่าช่วงนี้นอกจากวันพฤหัสดีเนาะแม่นบ่
บ่ โอ้วันพฤหัสกับวันอาทิตย์
อ๋อวันพิเศษวันพฤหัสกับวันอาทิตย์เนาะ สถานีไก่ชน ผู้ใดอยากได้ไก่พันธุ์ดีก็ไปปรึกษาพ่อได้นะคะ ไก่ตัวงามงามเนี่ย ไปตีแต่ละหม่องนี่ชนะเนาะชนะตลอด สงสัยไก่พ่อนี่เลี้ยงน้ำดีเนาะหน้านี่คือสิหนาดีเนาะพ่อเนาะ
เรื่องแล้วว่าได้ไปไสบ่
ฮะ
โอ้ยหน้าหน้าแดงต้องวันสาวซ้ำหน่อยพุ่นล่ะ
บ่ <laughs> หน้าไก่ซ้น <laughs> หน้าไก่ตี
อืมมันขึ้นบ่
เอ้ยไปทริปล่าสุดนี่อ่าชนะได้ข่าวว่าชนะว่าซั่นดอกออก
ชนะ
อืม ออกทริปล่าสุดนี่คือทั้งชนะแล้วก็ได้จักน้ำก็พ่อได้จักน้ำหลายน้ำ
ได้ ได้เขาได้เขาอันสาม
บ่โอ้เข้าท่าเนาะเอาเอาบัดนี้ผู้ใดสนใจไก่เนาะค่ะไก่ตีการติดต่อพ่อได้เนาะค่ะพ่อเซียนนาคาเด้อคุณพ่อคุณแม่โทรหาโดยตรงได้เนาะจ้ะหรืออยากได้แนวทางรวยรายวันเนาะค่ะฮานอยลาวอยากให้พ่อเด่นให้แหน่จักตัวสองตัวจั่งซี้ขอตัวเดียวโดดๆบ่ได้บ่จั่งซี้นะโทรหาโดยตรงเลยเนาะพ่อเนาะเซียนนาคาเนาะอะไทยกับเขาอยู่ที่งานของพ่อก็ได้ทั้งไทยไทยกับเขาทั้งบนทั้งล่างโอ้ยมีแต่แนวเขาดีเว้ยหลังปีใหม่มานี่เอาพ่อวิ่งรูดตัวไหนจ้าบัดนี้เล่ามืออื่นจ้ะ
วิ่งลูดสี่กับหนึ่ง
วิ่งรูดสี่กับหนึ่งเนาะหลักร้อยค่ะพ่อ
หลักร้อยห้ากับหก
ห้ากับหกเนาะค่ะเลขวินจ้ะ
เลขวินมีสี่มีหนึ่งมีแปด
สี่หนึ่งแปดค่ะ
ห้าสองเก้าหก
ห้าสองเก้าหกค่ะมันนี่ก็ขีดเส้นใต้วิ่งรูดสี่กับหนึ่งนี่เน้นตัวไหนจ้ะพ่อ
เน้นที่สี่
เน้นสี่เนาะค่ะหลักร้อยห้ากับหกเนาะพ่อเนาะ
อืม
เอาบานนี้อันจับสองโตค่ะ
สองตัวมีสี่สองสี่ห้าสี่เก้า
สี่สองสี่ห้าสี่เก้าจ้า
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้า
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งแปดสี่แปดห้า
แปดหนึ่งแปดสี่แปดห้า
เก้าสองเก้าห้าเก้าหก
เก้าสองเก้าห้า เก้าหก สามตัวมีบ่จ้ะ
บ่บ่มีแม่โจ
บัดนี้เน้นนะพ่อเน้นตัวใดค่ะ
นี่ ไอ้สี่สองสี่ห้า
เน้นที่สี่สองแล้วก็สี่ห้าจ้ะ
แล้วก็หนึ่งหกหนึ่งเก้า
หนึ่งหกหนึ่งเก้าค่ะ
แล้วก็เก้าห้าเก้าหก
และเก้าห้าเนาะเก้าห้าและเก้าหกเนาะค่ะ จ้ะ
เออ
ดอกจันหาดาว
สี่สองกับสี่ห้า
สี่สองกับสี่ห้าเนาะค่ะ หลักร้อยกะห้าสี่สองห้าสี่ห้า หกสี่สองหกสี่ห้าเนาะ น้อยหาง
เออเท่านั้นโจ
ก็ ก็สิจับก็สิประมาณนี้คันแม่นว่าจับสามตัว
คันมัก คันมักหลักหนึ่งก็จับซ้าย
อ๋อมักหนึ่งอ่ะ
อืม
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
มันมันเด่นเด่นสี่เด่นสี่รองหนึ่งหมู่นั่นละ
อืม เด่นสี่รองหนึ่งอันนี้ค่ะ งวดนี้ของพ่อเนาะค่ะ สามตัวจับเอาเลยเนาะค่ะผู้ใดตรงกับความฝันอันใดก็เอามาเบิ่งใส่ของพ่อก็ได้เนาะ ถามว่าฝันบ่ทันได้ฝันอยู่พ่อก็ได้ บ่ฝันก็จักสิเลขใส่ให้คือว่าทวนแล้วบ่เฮือนี่บ่ทันทวนแม่นบ่
แต่ว่าก็ มันฝันมันจักสิแม่นหรือบ่แม่นบ่โจก็ฝันอยู่ฝันว่า มื้อคืนนี่ล่ะ ว่า อันไปนี่ล่ะ ไปไอ้ สิไปตีไก่นี่ล่ะฝัน บัดนี้เขาคนหลายหลายเขาเลยมาว่า เขาสิเล่นของเขาก็เลยว่าโอ้ย ต่อมาโลด ต่อมาพอว่าต่อต่อมาโลดต่อสามสองพอสิร้องให้หกพันพอว่าจังซี่ล่ะ
อืม อืม
เลขความฝันก็สิมีสามก็สิมีสามสองเท่านั้นล่ะโจ
จ้ะ สามสองร่องไห้หกพันดิ
เออสามสองร้องให้หกพันมันก็สิบ่เป็นนั่นหกศูนย์ศูนย์ติ หกพันน่ะ
<laughs> เนาะ เอาอันนั้นคันรักษาแบบนี้ก็บ่ต้องเขียนเพิ่นดอกเนาะเพิ่นฟังเอาเนาะ
เออนั่นล่ะ อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเลขหลายคันมาสามสองก็ถือว่าจำเอาก็แล้วกัน เนาะ
อืม ตอนนั้นแล้ว ก็
สามสองร่องให้หกพัน
เพราะว่าต่อสามสองเนี่ยอืม อืม คันต่อมาพอสิร้องอยู่สามสองพอร้องให้หกพันพอว่าจังสี่ล่ะ
อืมนะ กันหกมาคักล่ะเมื่อนี้จะสี่หกยังล่ะสี่หก หก หกศูนย์บ่ เอ้าใครเพิ่นเตียวรถเนาะฟังฝันแล้วกันนะ
ต้องตีเอาต้องตีเอาโลดอยู่
เอาคันสั้นก็สิทวนตัวเลขได้บาดนี้พอเซียนนาคาลาวเนาะค่ะยี่สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าเนาะค่ะตรงกับวัน พุธเนาะค่ะสองทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีวิ่งรูดสี่กับหนึ่งเน้นที่สี่หลักร้อยห้ากับหกเนาะค่ะ ให้น้ำหนักเท่ากันสายวิ่งกับสี่หนึ่งแปดห้าสองเก้าหกนะวิ่ง เลขสองตัวจับให้ที่สี่สองสี่ห้าสี่เก้านะคะหลักหนึ่งก็หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าแปดหนึ่งแปดสี่แปดห้าเก้าสองเก้าห้าเก้าหกเนาะเน้นที่สี่สองสี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าห้าเก้าหกเนาะดอกจันหาดาวพิเศษนะคะสี่สองและสี่ห้าเนาะ เลขหลักเนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะเก่าใหม่เนาะดูใส่กันได้เนาะ ฮะ นี่เด้อ งวดที่แล้วเลขมาสูงสูงนะว่าเนาะมาหลักเจ็ดกับหลักแปดหลักเก้าเนาะ
แม่นแต่ว่า แต่ว่าเลข เลขในตารางมันก็บ่มีอยู่ที่แปดเก้า
ของพ่อเซียนนะคะบ่มีจ้ะพ่อ
บ่มีเลยเนาะมีแต่ของพ่อเต้าเนาะบ่ได้จับใส่แหม
เออ มีแต่หกกับเจ็ดมีเจ็ดจ้ะพ่อมีเจ็ดตัวเดียว
มามัน มีแค่ตัวเดียวก็รู้กันเลย
จ้ะ อัน คันลักมาถึกมันก็โอเคโอกาสถึกมันก็ มีมากเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
มันบ่มันบ่มี หลักของมันเข้าแตหลักร้อย
จ้ะ เอาพ่อมันนี่อวยพร เอฟ ซี มีโชคแน่พ่อ มื้ออื่นข้ามโขงไปลาว
ว่างั้นก็ขอโทษ เอฟ ซี เลขมันบ่มีอยู่ในตารางมันจับไปนะก็บ่ถือเข้าแตหลักร้อย อืมท่านผู้ใดมีตัวดีๆเขาหลักร้อยไปใส่โลดบ่ค่อยพลาดดอกหลักร้อย เอฟ ซี ก็ได้ งวดนี้ก็ ขอแก้มือใหม่ก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาพิจารณาเอาตรงกับอาจารย์ใดนั่นก็ให้ เอฟ ซี โชคดีมีเงินมีทองกับส่องโจพารวยคือเก่าเด้อ เอฟ ซี ก็ได้
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะพ่อค่ะขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะพ่อที่แบ่งปันแนวทางให้เอฟ
เออ
ซี แฟนช่องโจพารวยก็ขอให้รวยขึ้นรวยขึ้นนะพ่อเด้อ หันไปทางใดก็มีแต่เงินเข้ากระเป๋าเต็มอึ้งตึง <laughs> เนาะค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ของปูมาไปนี่
ยังจ้ะ
ปูรุดเฮาไง
ยังเลย
ที่
จ้ะ ค่ะเอา
ของปูก็บ่เข้ามาเมื่อคืนนี่เนาะ
เอ่อ วันใดอันใดเนาะมื้อนี้โจก็ลืมจะบ่จำไหม เดี๋ยวว่า
พ่อเขียนไว้อยู่บ่เข้าดอกของของปู่พ่อเขียนไว้อยู่เมื่อคืนนี่
อ๋อเพิ่นเอาจับปลาเพิ่นบ่เอาเลขจับปลาเพิ่นเอาฝันฝันอีหยังเนาะคนแต่งงานนะฝันว่าคนแต่งงานเลขมันมาเบิ้ลมันก็มาเจ็ดเจ็ดนะ
บ่เข้าดอก เออ
มันเพิ่นให้สี่สี่นะปูนสี่สี่ห้าห้า
อืม
แต่ปรากฏว่าคนแต่งงานเป็นคู่เนาะมันก็ว่าเจ็ดเจ็ดก็เลยกลายเป็นว่าเอาบ่ตรงประเด็นก็บ่เป็นหยังเลขดับเพิ่นเอาอยู่หมดอยู่จ้ะดับบนดับล่างเอาอยู่หมดค่ะ
เออ อืม
อ่ะ
แม่นของปู่เอาอยู่อยู่
จ้ะ เอากันซั่นก็สิเท่านี้ก่อนเด้อพ่อเด้อ
เออเออเอาลูกอ่ะอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เออเอาลูกโชคดี
ค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดก็ขอให้แตกสามตัวสองตัวข้ามโค้งไปลาวมืออื่นซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มีสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ